เพื่อนๆสามารถติดตามสาระความรู้และความบันเทิงได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทาง IG หรือ Instagram ซินแสหมิง Official สแกน QR Code แล้วเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า
ชาวลัคนาราศีกันย์กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคม เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นยังคงมีดาวเล็งลัคนาทั้งหมด3ดวงก็นับรวมดาวอังคารไปด้วยที่จะย้ายในช่วงวันที่17พฤษภาคม แต่นอกจากนั้นแล้วดาว4ดวงจะไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะนั่นก็นับดาวพุธดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกันย์ด้วย นะครับได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่า ถ้าพูดกันถึงเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ งานที่จะโดดเด่นสำหรับคุณกลับเป็นงานที่ต้องติดต่อทางไกลหรืองานที่คุณจะต้องเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ นะครับ นั่นหมายความว่าด้วยเนื้องานแล้วถ้าเป็นงานที่ต้องเดินทางไกลหรือติดต่อกับคนทางไกลหรือต่างประเทศ มักจะนำพามาซึ่งความสำเร็จนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปสัมพันธ์อยู่กับดาวที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือทางไกลด้วย แต่ถ้าเป็นงานที่ทำอยู่กับที่งานที่อยู่ออฟฟิศทุกวันทุกวัน กลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาไม่เว้นในแต่ละวันอาจจะเป็นปัญหาที่มาจากความผิดพลาดของคนอื่นอาจจะเป็นปัญหาที่คุณเคยแก้ไปแล้วแล้วมันกลับมาต้องแก้อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการงานนะครับ อย่างไรก็ดีวันที่1ถึงวันที่10พฤษภาคมน่าจะมีการติดต่อเรื่องงานมากอยู่สักหน่อย จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือทางไกลตามที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วหรือชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีความคิดที่อยากจะขยับงานย้ายงานในช่วงวันที่1ถึงวันที่10พฤษภาคมก็ได้ พอวันที่11จนถึงวันที่15การงานมีความสำเร็จดีขึ้นมีข่าวดีในเรื่องของการงานสิ่งละอันพละน้อยที่คุณรับผิดชอบอยู่จะดำเนินไปได้อย่างดีงานมีความก้าวหน้าไปทางที่ดีแล้วตัวของคุณเองนั้นก็จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของงานในเชิงที่เรียกว่า เป็นผลงานที่มาจากความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็มาถึงรอบวงโคจรของดาวที่นำความยุ่งยากใจมาให้ในช่วงวันที่ 21 จนถึง 31 10 วันตรงนี้ขับรถขับราระวัง เรื่องการขับรถขับราระวังอย่าเอาข้าวของของเราไปให้ใครหยิบยืมระวังเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความหรืออะไรก็ตามที่มันจะนำมาซึ่งเรื่องยุ่งๆพยายามอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับคนที่เราดูแล้วเป็นคนที่ติดลบเดี๋ยวมันจะนำความยุ่งยากใจมาให้คุณภายหลังฉะนั้นขอให้ดูให้ดีนิดนึงคนที่ติดลบหมายความว่าชีวิตเขาก็ยุ่งยากอยู่แล้ว นะครับอย่าพยายามเอามาเกี่ยวข้องกับเราเพราะว่าคือไม่ได้หมายถึงให้คุณใจดำนะแต่ก็พยายามต้องเลือกคบนิดนึงแต่บางคนก็อาจจะต้องใจดำด้วยเหมือนกันถ้าดูแล้วเขานำความเดือดร้อนมาให้นี่คือชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องอธิบายให้ฟังว่าคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบมากมายในช่วงเดือนพฤษภาคม และแน่นอนครับจะมาชอบกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละ แต่อย่างไรก็ดีความรักของคุณนั้นอาจจะต้องพิจารณาต้องเลือกให้ดีนิดหนึ่ง ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนความรักโคจรเป็นเกษตราธิบดีได้ผลดีก็จริงแต่ก็ไปอยู่กับดาวอังคารมรณะด้วย มันจะมีใครที่มารู้จักเจอกันโดยบังเอิญก็จำเป็นต้องดูต้องเลือกคบคนที่สามารถจะไปด้วยกันได้หรือไม่นำความเดือดร้อนมาให้ นี่คือสิ่งที่จะบอกกับชาวลัคนาราศีกันย์กับชะตาชีวิตในเดือนพฤษภาคม สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย